นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บ้านของอาจารย์ชูพงศ์นะครับหรือว่าที่เขาได้รับฉายาว่าผีบ้าจูนั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าอาจารย์ชูพงศ์นะครับเขาใช้ชีวิตแบบสมถะมากๆนะครับคนปกติเนี่ยไม่น่าจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะ ทางไปบ้านหลังสุดท้ายของครูแต่เดี๋ยวนะทางเข้าบ้านแปลกมาก
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อาจารย์ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือคนที่ผมตามหาครับคืออาจารย์ชูพงศ์หรือว่าผีบ้าจูนั่นเอง
อาจารย์ชูพงศ์สินสุทธิพันธ์นะครับอดีตครูที่ปัจจุบันอายุก็ย่างเข้าไปปีที่ เก้าสิบ ครับแต่ว่าสุขภาพนี่ยังแข็งแรงดีนะครับแต่เรื่องความเชื่อโดยส่วนตัวของแกครับแม่ที่มันแปลกซะเหลือเกินครับนั่นก็คือแกพร้อมที่จะเตรียมตัวตายถึงขนาดทำสุสานหลุมฝังศพเตรียมพร้อมไว้ให้กับตัวเองครับซึ่งหลุมที่ว่าก็ทำไว้อยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้แหละครับที่ขุดลึกลงไปเหมือนเป็นถ้ำภายในก็มีโลงศพซึ่งแกเองก็ลงมานอนอยู่บ่อยๆครับทำเหมือนเป็นบ้านพักตักอากาศอะไรอย่างนั้นเลยล่ะครับ <laughs> แม่ แถมบริเวณโดยรอบยังมีคำคมคติสอนใจติดเอาไว้อีกเพียบครับเพื่อเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งสภาพบ้านหลังนี้ครับอาจารย์ชูพงษ์แกบอกว่าก็เปรียบเสมือนเป็นสุสานคนเป็นอาศัยอยู่อย่างปลีกวิเวกครับสร้างเอาไว้รอความตายที่ก็จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับแต่ก็พร้อมครับที่จะให้มาถึงทุกเมื่อเมื่อถึงเวลาของมันนะครับก็ด้วยความคิดแปลกๆแบบนี้ทำให้ชาวบ้านเรียกแกว่าผีบ้าจู
อาจารย์ครับคนปกติเขาไม่ทำกันครับอาจารย์ทำไมอาจารย์มานอนในโรงศพครับ
อาจารย์คิดไม่เหมือนใครไหนๆเราต้องตายใช่ไหมเมื่อเรามีชีวิตเราทำประโยชน์ให้สัตว์โลกทั้งหลายเยอะแยะไปแล้ว
ครับ
เมื่อเราตายเราก็อยากจะทดลองว่าไปดีหรือไปไปเป็นยังไงนะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปทำอะไรที่หมดเป็นแสนเป็นล้านอะไรพวกนี้นะ
ก็ทำแค่นี้พอ
แค่นี้พอ
อาจารย์ครับแล้วปกติเนี่ยอาจารย์มานอนที่นี่บ้างหรือเปล่า
บางทีวันพระก็มา
วันพระก็มานอน
เออวันพระก็มา
กลัวบ้างไหมมีเจออะไรแปลกๆบ้างไหมฮะ
ตอน ไม่มีครับ
อาจารย์มานอนในโรงศพนี่คืออาจารย์ทำเองเลยไหม
เขาลูกศิษย์ทำให้ไง
ลูกศิษย์ทำให้
เออเขามาช่วยขุดอะไรพวกเนี้ย
อ่า
พวกจบนี่นะสถาปนิกคนนะ
จบสถาปนิกหมดเลย
ที่เขามาจบนะเออ
ตอนที่บอกลูกศิษย์ว่าอยากจะทำแบบเนี้ยเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ให้ทำ
เขาไม่ให้ทำ
<laughs> กูก็จะทำฝันว่าอยากจะไอ้ไอ้ก่อนเราอยากจะมีชีวิตที่สงบ
ครับ
คือคือเราทำสมาธิไหมโอ้ยไปอยู่ที่ไหนมันมันจะสงบ
อืม
แล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์ไหม
อ๋อ
สวรรค์มันอยู่ที่ใจเราเรามาอย่างเงี้ยมันมันมันรู้สึกมันสบายนะ
ครับ
ครูชูพงศ์ครับแกยึดหลักคำสอนทางพุทธศาสนาใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและก็มองความตายเป็นเรื่องธรรมดาจึงสร้างสุสานคนเป็นแห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็สั่งเสียครอบครัวไว้ว่าหากตนเองเสียชีวิตก็ไม่ต้องทำพิธีอะไรแต่ให้นำร่างของแกมาใส่ไว้ในโลงที่เตรียมเอาไว้แล้วก็กลบปิดปากถ้ำแห่งนี้ให้สนิทไม่ต้องทำพิธีให้ยุ่งยากสิ้นเปลืองให้เอาเงินไปทำสาธารณประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่าซึ่งบ้านหลังความตายมีเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ
เป็นไงสบายไหม ทำจิตใจสบายมันอยู่ที่ใจเรานะลูก
คือ ตอนนี้ใจผมไม่สบายเลยฮะอาจารย์
<laughs> เป็นไอ้อาจ
คือ <laughs> นี่นะผมแค่นอนยังไม่ถึงแบบสิบนาทีนะคุณผู้ชมนะก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้สะดวกสบายนะถ้าให้ผมนอนทั้งคืนนะผมว่าผมผมหนีกลับบ้านแล้ว
เนี่ยโฉนดบอกว่าอุทิศไปให้ประเทศชาติ
อืม
ป่าไม้ตรงนี้นะ
ก็คือบริจาคหมดเลย
ไปจากหมดเลย
โอ้โหอาจารย์
เออ
สุดยอดมากเลย
ไม่ต้องมีเอาอะไรมาให้เราละไม่ต่อตอบแทนแล้ว
เออ เออก็คือถ้า
โฉนดก็คือแผ่นกระดาษ
จากโลกนี้ไปก็คือปล่อยทุกอย่าง
เออเราทำเออเราทำปล่อยทุกอย่าง
อืม
ชีวิตประจำวันของคุณครูชูพงศ์นะครับก็แสนจะเรียบง่ายครับไม่แตะต้องอบายมุขทุกชนิดแถมยังไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่ผักผลไม้ที่หาได้ในป่าสวนหลังบ้านครับไม่ยึดติดกับทรัพย์สินชอบทำบุญด้วยการช่วยเหลือชาวบ้านและก็นักเรียนที่ขัดสนให้ได้มีการศึกษาที่ดีจนมีลูกศิษย์เรียนจบได้ดิบได้ดีมีอนาคตมีงานทำที่ดีหลายต่อหลายคนครับแต่เห็นคุณครูชูพงษ์ในชีวิตที่สมถะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีบ้านเลยนะครับแกมีบ้านหลังใหญ่อยู่อีกหลังครับแต่กลับไม่ชอบอยู่แกบอกว่าชอบอยู่แบบนี้ก็มีความสุขกว่าซึ่งคุณนาวเห็นบ้านอีกหลังของคุณครูชูพงษ์แล้วโอ้โหถึงกับทึ่งไปเลยล่ะครับ
คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันดูเป็นบ้านศิลปินเลยนะอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีใบบงใบไม้มีต้นไม้มีไม้เลื้อยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ
อาจารย์คิดเองหมดเลย
คิดเองทำแบบสบายๆเราไม่มีอะไรทำอ่ะ
เดี๋ยวนะบ้านหลังนี้เนี่ยอาจารย์สร้างเองด้วยป่ะ
เออ สร้างเอง
สร้างเองด้วย
ครับ
คนเดียวเลยเหรอ
ให้เด็กช่วย
อ๋อมีให้เด็กช่วยด้วย
เด็กเรียนเนี่ยมาช่วยเด็กที่เขาเรียนจบมา
ครับ
จบปวชจบการจ้างอะไรมาเขาเป็นลูกศิษย์ที่เราส่งเขาเรียนอ่ะ
ที่เป็นลูกเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยป่ะ อ๋อหลังนี้
เออ
สร้างนานไหม
สองวัน
สองวัน
เออ
นี่เราอยู่ในบ้านของอาจารย์ชูแล้วนะครับแล้วก็มีของตกแต่งเยอะแยะมากมายมีรูปถ่ายเยอะมากเห็นแบบนี้นะครับติดๆแบบนี้แต่อาจารย์ชีวิตไม่ธรรมดาฮะชีวิตดีมากได้ข่าวว่า ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกถึงสองคนด้วยกัน
ชายคนโตผู้ชายคนเล็กผู้หญิง
คนโตผู้ชายอยู่ที่ไหน
ออสเตรเลีย
อยู่ออสเตรเลีย
ครับ
แล้วผู้หญิงนะฮะ
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสก็คืออเมริกา
เออบางทีแกก็มาบ้านมาอะไรพวกเนี้ย
ชีวิตประจำวันตอนที่ที่แกเป็น ครูประจำชั้นอยู่นะครับคือทุกเช้าเนี่ยก็จะเห็นแกปั่นจักรยานมาจากบ้านนะครับแล้วก็ มีปิ่นโตวางอยู่ตะกร้าหน้ารถแกจะใช้ ชีวิตสมถะมาตั้งแต่ตอนโน้นแหละฮะที่ที่ที่เห็นนะฮะเราเป็นเด็กๆยังจำความได้นะครับถึงแม้ว่าแกจะ เกษียณมาเกือบสามสิบปีนะครับแต่ทุกวันนี้แกก็ยังสอนอยู่นะครับ แต่เป็นการสอน ด้วยการกระทำให้รู้จัก อยู่กับธรรมชาติให้รู้จักการไม่ประมาท ในการใช้ชีวิตนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับมันมันอยู่ที่เป็นวิธีคิดนะครับซึ่งไม่มีตำราไหนที่จะจะมาสอนได้
ชีวิตอีกมุมหนึ่งของคุณครูชูพงศ์นะครับเห็นแล้วก็ต้องอิจฉาครับส่งลูกๆเรียนจบเมืองนอกเมืองนามีการงานที่ดีแถมตัวเองยังได้ไปเที่ยวรอบโลกแม่สุดแสนจะมีความสุขแต่ชีวิตอีกด้านก็สุดจะทึ่งในเรื่องของความคิดและความเชื่อของการเตรียมพร้อมที่จะตายเรื่องความตายผมว่าคงมีหลายๆคนที่ปลงและเข้าใจในสัจธรรมว่าทุกคนต้องเจอครับแต่ผมว่าแหมก็คงจะไม่มีใครขุดหลุมฝังศพเตรียมพร้อมไว้ขนาดนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่สุดจะทึ่งและคุณครูยังบอกว่าถ้าใครอยากจะมาดูเป็นแนวทางสร้างเป็นต้นแบบหรือถ้าอยากจะลองมานอนในโลงศพก็ได้นะครับบ้านสวนป่าปลีกวิเวกหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
อาจารย์ครับสุดท้ายนี้ อยากจะให้ฝากข้อคิดกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตหน่อยครับ
ทำดีอย่างเดียวถ้าเราทำชั่วเราก็จะรับความชั่วเดี๋ยวนั้นแหละผลสุดมันก็ไม่มีอะไรในชีวิตอะ
ครับ
ไม่เหลืออะไรเลยในเมื่อเรามีชีวิตเราควรจะทำดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ถ้ามีคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะมาพักที่เนี่ยมาได้ไหม
มาได้ตามสบายเลยเป็นเป็นสวนสาธารณะเนี่ยนะ
อ๋อ
ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเก็บเงินแล้ว
ต้องติดต่ออาจารย์ก่อนไหมหรือยังไง
มาเลยไม่ต้องติดต่อมาเข้ามาไม่ต้องอนุญาตอะไรเสีย
เข้ามาได้เลยเหรอ
ครับ
อ่ะยังไงนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ชีวิตของอาจารย์ น่าทึ่งมาก
ครับ
ผมเคารพ ใจอาจารย์มากๆเป็นเกียรติกับรายการไทยทึ่งแล้วก็เป็นเกียรติกับผมมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ ครับก็ขอขอให้ทุกคนนะมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
อยู่ดีมีสุขสบายทุกทุกคนขอบขอบคุณครับ
ครับ